ตอนนี้ช่างชาติทำการใส่หน้าเสร็จแล้วเนาะเนี่ยฝาอันนี้เสื้อเนาะ นี่ประเก็นนะเนี่ยช่างชาติใช้ประเก็นทองแดงนะทองแดงทองเหลืองแล้วแต่คุณจะเรียกนะ ก็จับดูช่างชาติเอาเนี่ยจับดูนะเนี่ยจับดูเงี้ย เนี่ย จับดูอยู่ที่ 0.50 นะตัวนี้ 0.50 นะความหนานะอันนี้ของเดิมนะของเดิมเดี๋ยวชาติจับให้ดู ของเดิมอยู่ที่ 0.30 นะ ก็ทองแดงจะมีความหนากว่าเนาะเพราะชาติปาดฝาช่วยวาล์วตัวนี้ยุบ นะโซนิกนะถ้าใครบอกไว้นะถ้าวาล์วยุบเนี่ยจะวิ่งไม่ออกนะชาติบอกไว้ก่อนเนาะ เนี่ยวาล์วตัวนี้ต้องนูนขึ้นมาให้เหมือนกับวาล์วไอเสียเนี่ยนี่เขาซุดก็คือเขาเปิดกองเปิดอะไรวิ่งดินเข้าเนี่ยซุดนะ ถามว่าจะทำบาแต่ไม่ใช่ทำบา เสริมบ่าเสริมอะไรได้ไหมได้แต่มันเสี่ยงเพราะว่าความร้อนความแรงของเขาน่ะ ถ้าไม่มีฝีมือก็จะหลุดนะ แต่ก็หาช่างที่มีฝีมือทำได้ยากเพราะช่างชาติเข้าป่าแล้วมันก็ไม่รู้จักใครหรอกเนาะช่างชาติบอกเลยถ้ารุ่นนี้ถ้าวาล์วสุดน่ะชาติปาดฝาช่วยพอปาดฝาช่วยปุ๊บ เสริมประเก็นนะ คือให้ตัวเนี้ยมันเสมอก่อนเนี่ยนี่เกือบเสมอเลยเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ซุดไปเยอะเลยอะถ้าตัวนี้จมวิ่งไม่ออกนะช่างชาติเคยเปลี่ยนฝาให้ลูกค้าแล้ววิ่งชิวเลยเนาะแต่อันนี้ก็ลูกค้าเข้างบน้อยคือแก้ปัญหาให้ก่อนตัวนี้ก็จะมีความหนากว่าตัวเดิม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ช่างชาติบอกมีประเก็นสองแบบเนอะประเก็นกาไฟกับประเก็นทองแดงทองเหลืองนะช่างชาติแนะนำให้ตัวนี้ ทนกว่า ตัวนั้นใช้ไปนานๆมันจะผุ มันก็จะผุมันเป็นกระดาษเนี่ยมันจะผุแถวเนี้ย นะ เดี๋ยวช่างชาติก็จะเอา สียิงเข้าไปนะสเปรย์ฉีดนะพอฉีดเสร็จปั๊บเราก็เอานี่ประกบเข้าไปแล้วขันน็อตแล้วมาเปิดดูกันว่าเขาจะกดสนิทไหม วิธีทำก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเอาสีฉีดแล้วฉีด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 แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วขันน็อตนะก็แค่นั้นไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวนะติดตามตอนนี้ช่างชาติก็จะยิงสีนะเดี๋ยวช่างชาติรีบยิงสีปุ๊บรีบปล่อยนะเดี๋ยวสีแห้งไม่ทันนะแค่ยิงให้ดูเฉยนะว่าช่างชาติทำสีจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยยิงเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เนี่ยยิงเข้าไปนะ ให้ดำแบบสนิทเลยนะเราจะได้รู้ว่าตรงไหนมันมีความสัมผัสนะ เนี่ยอย่างเงี้ย หลังจากเรายิงสีเรียบร้อยแล้วนะเราก็เอาฝาปิดเลยนะช่างชาติก็ไม่สามารถทำฝาปิดให้ได้เดี๋ยว <laughs> มันก็แห้งไม่ทันไงเดี๋ยวนี้เอาฝาใส่เข้าไปเลยแล้วขันน็อตลึก4ตัวนะมาเดี๋ยวติดตามตอนนี้ช่างชาติก็ทำการยิงสีนะเนี่ย ยิงสีแล้วก็หมุนน็อต4ตัวเนี่ย ให้มันแบบพองตึงนะไม่ต้องแน่นนะเนี่ยพองตึงอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะเนี่ย เอาให้ตึงๆอ่ะโดยที่เราไม่ต้องใส่ประเก็นนะเพราะว่าตอนนี้เราเทสไงว่า เสื้อกับฝาเขาจะประกบกันสนิทไหมนะถ้าเขาประกบสนิทดึงออกมา ใส่ประเก็นไป ก็อยู่ นะเพราะว่าหน้าสัมผัสประเก็นเขาน่ะเรียบนะ เนี่ย เนี่ยวิธี test พอช่างชาติ test วิธีเนี้ยก็เอาอยู่หมดแหละเนาะรถเก๋งช่างชาติก็ทำมาแล้วเนาะ4 สูบ 6 สูบก็ใช้วิธีนี้นะ เวลาเขาไปปาดเสื้อปาดฝามาเราก็จะมั่นใจได้ไงนะก็ลองมา test วิธีนี้แหละช่วยสุดประกอบแล้วไม่ต้องรื้อรอบ2รอบ3เหนื่อยนะเสียเวลาโอเคติดตามตอนนี้ช่างชาติทำการแกะน็อตเนาะเนี่ยน็อตเนี่ยไอ้ที่ว่าตึงอ่ะเวลาหมุนก็หมุนให้เท่าๆกันนะ เหมือนกับขั้นตอนทฤษฎีในการประกอบเลยนะเนี่ยให้เท่ากันอย่าให้เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะเช็คไม่รู้นะเนี่ยช่างชาติก็ทำการเนี่ยหมุนน็อตออกมาเห็นไหม หลังจากเราล็อกไว้แล้วนะล็อกว่าสีแห้งสนิทแล้วเราก็เอาน็อตออกมา เดี๋ยวเราจะไม่ดูกันว่าเขากดสนิทไหมนะ ถ้ากดสนิท คือฝากับ เสื้อสูบชนกัน ถ้าสนิทใส่ประเก็นไปก็ต้องสนิทนะแต่ถ้าเราประกอบฝาไม่สนิทใส่ประเก็นไป ให้ประเก็นแพงแค่ไหนให้ดีแค่ไหน ก็ไม่ได้ ก็ไม่สนิทอ่ะนะ นี่วิธีเช็คของทางชาตินะทางชาติว่าทำไมว่าต้องเช็ดแบบนี้เพราะว่าอันดับแรกคือเสื้อฝาต้องเข้ากันให้ได้ก่อนนะ หลังจากนั้นประเก็นคุณจะเลือกประเก็นหนาบางประเก็นยี่ห้ออะไรก็ได้ทากาวบางๆนะ แต่ว่าไม่ทากาวได้ไหมได้แต่เป็นการท้าทายที่ว่า จะมาลื้ออีกไหมล่ะใช่ไหม นี่ช่างชาติก็ทำการประกอบไอ้ตัวน็อต4ตัวนะ เนี่ยถอดออกมาแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยช่างชาติก็ถอดให้ดูนะมือเดียวก็จะทำให้ดูเพราะว่าไม่ใช่ปัญหาแต่ไอ้2ตัวยึดไว้ด้วยนะช่างชาติถอดออกก่อนแล้วยึดให้ครบอ่ะนะหลังจากครบแล้วเราก็จะมาดูกันว่ามันเป็นไง เนี่ย ถอดออกมา เห็นไหม ว่าทำรถทำไมต้องรื้อแล้วรื้ออีกก็ เอามันก็ต้อง test อ่ะนะ มันต้อง test ดูอ่ะก่อนจะประกอบไม่ใช่จะประกอบอย่างเดียวเลยพอมีปัญหาเรามารื้อที่หลังมันเสียเวลานะ โอ้ไหนจะกาวไหนจะประเก็นเสียไหนจะน้ำมันเครื่องไหนจะน้ำมันล้างเนาะช่างชาติก็บอกว่า test อย่างเงี้ยนะ เนี่ย หลังจากทำการแกะมาเห็นไหมเนี่ยให้ดูเลยแกะแล้วเสร็จปั๊บดูเลยเห็นไหม เนี่ยช่างชาติก็ test แบบนี้นะก็จะไม่เห็นเป็นไรก็ทำมาจนขนาดนี้ เนี่ย ดูจากผิวสี นะ ถ้าอย่างเงี้ยคือกดสนิทแล้ว เนี่ย สีเขาเนี่ยไหมมีสีดำผสมสีแดงสีไม่มีสีแดงสีดำสีดำสีขาวรอบเลยเห็นไหมเขาจะกินหน้าเสมอเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วขอบนอกเห็นไหม เนี่ย ขอบนอกคือมันไม่มีแรงดันแต่แรงดันอยู่ตรงนี้ขอบนอกคือใช้กาวช่วยน้ำไม่สามารถไหลออกได้เขาก็จะวนของเขาอยู่เงี้ยนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือตรงโซ่ราวลิ้นที่เขาวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยคือช่องโซ่ราวลิ้นนะคือมีสะพานโซ่มีโซ่ราวลิ้นเขาจะวิ่งอยู่ตรงนี้แล้วการกดก็คือเนี่ยเขากด ทุกจุดเลยเห็นไหม แล้วเราก็ทากาวบางๆตรงไหนที่มันไม่ได้ไม่อะไรละกาวเขาจะช่วยได้เห็นไหมเนี่ยช่างชาติก็เทสแค่นี้น่าจะโอเคแล้วนะน่าจะเข้าใจนะ เนี่ยกดวนรอบตัวเห็นไหม ไอ้ที่ขัดว่าสีโครงสีขาวอะไรเนี่ยช่างชาติขัดแล้วเห็นไหมดีขึ้นแต่ถามว่าจะขาดนั่งจนถูจนเลขขึ้นไหมคงไม่ต้องละมั้งเดี๋ยวใส่กาวไปก็จบนะเนี่ย อันนี้คือ เสื้อสูบของชาติอธิบายนะเห็นไหมการกด เนี่ยเท่ากันหมดเลย ดูจากสีให้ดีๆเนอะ สีเขาจะเป็นสีเดียวกันหมดแล้วคือเขากดแล้วตอนนี้ให้ตรงนี้กดไว้ก่อน อย่าให้ลูกสูบกับน้ำเข้าหากันถ้าตรงนี้กดได้จุดอื่นไม่ใช่ปัญหา เพราะจุดอื่นจะใช้กาวช่วยจุดนี้คือแรงดันนะแรงดันนะคืออย่าให้มาหาตัวนี้ น้ำไม่มีแรงดัน เพราะว่าน้ำถ้าเกิดความร้อนขึ้นปุ๊บ พัดลมเขาจะเปิดพอเปิดแล้วก็เขาจะทำให้เครื่องเย็นถามว่าระบบรถเก๋งกับระบบโซนิกเหมือนกันไหมเหมือนถ้าน้ำไม่ร้อนพัดลมไม่ทำงานแต่ถ้าน้ำร้อนพัดลมจะหมุนนะตรงนี้ไม่มีแรงดันเพราะเป็นน้ำมันเครื่องเราก็ทากาวช่วยซะนะทากาวช่วยซะ นะก็ทางชาติก็ให้ผ่านนะ หลังจากประกอบเสร็จเรามาดูแรงดันที่หม้อน้ำกันนะก็วิธีเทสเดี๋ยวติดตามช่างชาติ ถ้ายาวช่างชาติอาจจะเป็น EP 2 นะเดี๋ยวก็จะประกอบลูกสูบแล้วก็แค่นี้ที่ทำให้ดูนะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ปะกินทองแดงเนี่ยตัวเนี้ยนะ ที่เขาจะเข้าไปจัดการเนี่ย ก็ดูความหนาจากปะกินนะ ช่างชาติเรามั่นใจเอาอยู่เพราะปะกินทองแดงเขาจะมีการยุบตัวความหนาเขาได้แล้วเขาจะยุบตัวนะ เดี๋ยวติดตามมาติดตามประกอบเนาะเรียบร้อยนะปะเก็นนะ แต่ยังไม่ใส่โซ่เพราะว่าล็อกน็อตก่อนนะวิธีล็อกน็อตช่างชาติก็จะพูดยาวๆและไม่ใช่พูดสั้นๆอ่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะ เวลาเราหมุนน็อตอ่ะ <coughs> เราใส่เข้าไปแล้วหมุนช้าๆหมุนเข้าไปเนี่ยรอบๆนะ รอบๆไปเรื่อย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 จนกว่าเขาจะแน่นนะ แล้วสองตัวนี้อย่าลืมเดี๋ยวช่างชาติจะ mark เลยทุกตัวนะหลังจากนั้นช่างชาติจะบ่อยเนอะเวลาแน่นสุดแล้วมันไม่ไปแล้วช่างชาติขอบ่อยเนอะ กดเข้าไปเต็มที่ แล้ว <coughs> เสาเสื้อตรงนี้เขาจะมีการบิดตัวเหมือนเกลียววัดนะ หลังจากเขาแน่นแล้วทุกตัวแล้วล่ะเขาจะบิดให้เขาเกินไปสักนิดหนึ่งให้เขาไปสักครึ่งเกลียวหรืออะไรก็ได้เอาสมมติ 2-3 เกลียวสมมติแล้วกัน เพราะน็อตตัวนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เหมือนชันบาร์ของรถยนต์อ่ะนะที่เราตั้งอ่ะแล้วชันบาร์เขาตัว ก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะไม่เท่าแขนเราเท่าแกนโช้คเลยมั้งชันบาร์ของรถยนต์นะเขาจะเป็นเกลียวเป็นสปริงนะตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเราอัดน็อตแน่นปั๊บเขาเปรียบเหมือนชันบาร์แล้วเขาจะเป็นเกลียวคือเขาจะพยายามหมุนกลับแต่เขากลับไม่ได้ คือเราล็อกตัวนี้ไว้แน่นไงนะ หลังจากนั้นนะเขาจะล็อกน็อตตัวนี้กันขายแล้วก็จะแน่นก็จะกดฝาสูบกดปะเก็นนะคิดภาพเอาแล้วกันว่าจะอยู่หรือไม่อยู่มาติดตามตอนนี้ช่างกล้าทำการใส่ปะเก็น เนี่ย มะน้ำอ่ะตัวนอกตัวในอ่ะนะที่เจ้าของซื้อมาใช้ไม่ได้นะเนี่ยลอกออกมาเลยเห็นไหม ชาติบอกแล้วไม่ทันอะไรใส่ก็ไปลอกนะ ก็เลยเอาไอ้ตัวเดิมนี่แหละนะอัดกาวเนี่ยทิ้งกาวไว้นอนหลับตื่นหนึ่งแล้วเนี่ย อัดกาวแล้วก็เอานี้ทับไว้ให้แน่นเลย เพราะช่างชาติต้องประกอบ เช็คแรงดันฝาหม้อน้ำก่อนเดี๋ยวอันนี้คือว่ากันว่าจะเป็นยังไงนะมา ก็ ตัวหนึ่งก็พันกว่าถึง2,000อ่ะเห็นไหมตัวเท่านี้ ก็มันใช้ไม่ได้สักทีเลยช่างชาติก็ต้องมาลองดูมาติดตามนี่ช่างชาติก็เอาน้ำใส่แล้วเนี่ยเอาน้ำใส่เข้าไปนะใส่เข้าไปก่อน ตอนนี้ใส่น้ำมันเครื่องใส่น้ำนะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแต่ช่างชาติบอกเลยปั๊มตัวนี้ไม่ผ่านนะแต่ช่างชาติจะเช็คแรงดันของ ฝาสูบก่อนนะ ถ้าลูกสูบฝาสูบชุดฝาสูบเอาอยู่อันนี้ไม่ใช่ปัญหาทีหลังทีละตอนเพราะว่า อะไรของเขานะมันราคาสูงเนาะช่างชาติก็ เอาที่มันแบบทำได้ก่อนนะก็เปลี่ยนประกงทองดงทองแดงอย่างที่เห็นนะใส่นงใส่หน้าใส่ฝาเนาะเอาให้อยู่เทียจุด ไอ้จุดนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่จุดนี้ปัญหาแรงดันเนี่ยสูง เวลาควบแต่ละทีเนี่ยเขาเกิดแรงดันมหาศาลเกิดจุดระเบิดเผาไหม้อะนะ แต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวชาติจะแก้ปัญหานะ3ตัวแล้วตอนเนี้ยนะ3หรือ4ตัวไม่รู้เนี่ยประเก็น <laughs> ไม่ใช่ซินน่ะซินปั๊มน้ำนี่แหละ <laughs> ก็ บอกเจ้าของรถแล้วเจ้าของรถเข้าใจเห็นแล้วเนาะติดกาวอะไรไว้ มันไม่ใช่พระเบรกนะที่มาติดกาวนะกาวสิ่งเดียวกับพระเบรกเลย <laughs> เดี๋ยวชาติทำการสตาร์ทให้ดู <laughs> เดี๋ยวตอนนี้มันสตาร์ทได้ยังไงเดี๋ยวมันต้องเอามืออุดอ่ะช่างชาติก็ถือกล้องด้วยอุดไม่ได้เดี๋ยวลองดูแบตถอดออกไปแล้วถอดเอามาพ่วงรถช่างชาติอ่ะช่างชาติรถแบตก็หมดอ่ะ เนี่ยมันต้องเอามืออุดนะเดี๋ยวช่างชาติก็จะเอาขวดน้ำมาตั้งเอาภาคแล้วกันเดี๋ยวขวดน้ำมาตั้งแล้วเราก็ test ดูแรงดันนะ ถ้ามันไม่มีเม็ดไม่มีอะไรพัดลมเปิดเวลาเครื่องร้อนพัดลมจะเปิดนะเวลาเครื่องเย็นเขาจะไม่เปิดนะติดปั๊บเนี่ยอย่าคิดว่าพัดลมเปิดนะ อุณหภูมิเซ็นเซอร์เขาอยู่ตรงนี้นะช่างชาติเคยต่อตรงให้ลูกค้าสมัยก่อนเนาะลูกค้าบอกเครื่องร้อนช่างชาติต่อตรงเลยตัวนี้ถ้าเกิดความร้อนขึ้นสูงเขาจะลงดินเนี่ยวิ่งลงดินตัวนี้ลงกาวนะช่างชาติเอาตัวนี้มาจิ้มตัวนี้เลยหมุนจืดเลย แต่ว่าถามว่าติดเครื่องหมุนไหมไม่หมุนต้องรออุณหภูมิมันได้เครื่องร้อนพัดลมก็จะหมุนหรือฟี พอเครื่องเย็นเขาจะดับปึ๊บ ก็ระบบเขาเป็นอย่างนั้นก็เหมือนกับรถเก๋งแหละนะที่ช่างชาติไปดูแหละว่าเจ้าของบอก <laughs> เปิดสวิงแจปั๊บหมุนปั๊บไม่ใช่แล้วนะ แสดงว่าไอ้ตัวในเซ็นเซอร์นี่เสียแต่ช่างชาติก็พูดอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่า <coughs> ศรัทธามีปัญญาเกิดนะโอเคมาติดตามวิธี test หม้อน้ำของช่างนะว่าฝาสูบประเก็นจะเอาอยู่ไหมนะ ดูเนี่ย ใส่น้ำเข้าไปตัดเครื่องไว้ให้อุณหภูมิได้ที่นะแล้วเขาก็ดูว่า จะมีเม็ดขึ้นมาไหมถ้าไม่มีเม็ดไม่มีแรงดันเขาจะนิ่งพอนิ่งปั๊บคือจบอยู่อุณหภูมิพัดลมเปิด ความร้อนได้ที่นะก็คือจบตอนนี้ช่างชาติพักสดเลยนะพักสดแล้วคือเสียงดังหรือเครื่องดังหรือเสียงดังเห็นไหมนิ่ง ถามว่าน้ำยังไม่ดันขึ้นเป็นเม็ดๆเลยทำไมนิ่งอ้าว วาล์วอาจจะยังไม่เปิดก็ได้เนี่ยวาล์วคือโทโบตัสอ่ะนะ เอาพูดภาษาฝรั่งก็วาล์วนี่ก็วาล์วนี่แหละยังไม่เปิดอ่ะมันก็จะเปิดน้ำก็จะวนถ้าเขาระบบเขาวนตอนนี้เครื่องร้อนแล้ว กระเดาเห็นไหม แล้วเรามาดูกันว่าน้ำมันจะดันขึ้นไหมถ้าน้ำไม่ดันไม่เป็นเม็ดพัดลมเปิดคือจบเกมนะเดี๋ยวคอยดูกันมาติดตามช่างชาติจะสรุปคลิปนะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวช่างชาติจะบอกคอยดูพัดลมเปิดตอนนี้เปิดหรือยัง พัดลมยังไม่หมุนนะเดี๋ยวมาดูพัดลมหมุนถ้าพัดลมหมุนไม่มีแรงดันไม่มีเม็ดขึ้นผ่าน ก็แค่นี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะเห็นไหม เกิดฟองอากาศขึ้นมาช่างชาติจะมาดูว่าฟองอากาศคืออะไร เขาดื่มน้ำเข้าไปก่อนตอนนี้ดื่มน้ำให้เต็มหม้อน้ำก่อนถ้าพัดลมหมุนคือน้ำเขาจะวนถ้าน้ำวน แล้วมันเดือดขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดน่ะฝาเอาไม่อยู่เราต้องแก้ไขแต่ถ้าเดือด แบบปกติอย่างเงี้ยมันเดือดดื่มน้ำเนี่ยเขาดื่มน้ำเห็นไหมดื่มเข้าไปให้เต็มอ่ะนะเราต้องการดื่มไม่เต็มตอนนี้อย่าเพิ่งใส่น้ำยาช่างชาติยังไม่ใส่น้ำยานะมาคอยติดตามดูกันหลังจากช่างชาติได้การ ทำการเทสนะ เนี่ยน้ำไม่มีดันเลยนะหาย <laughs> บอกแล้ว <laughs> อยากจะหัวเราะเสียงดังเนี่ย เทสไปประมาณครึ่งชั่วโมงวะหายเจ็บไม่มีดันเลยแต่มีแต่นะพัดลมไม่ทำงานเนี่ย ปกตินะร้อนขนาดนี้ <laughs> พัดลมต้องหมุนแล้ว แต่มันมีแต่ทำไมไม่หมุนอ่ะเอา ก็ไอตัวเซ็นเซอร์นี่เสีย ถามว่าช่างชาติทำไงอ่ะช่างชาติต่อตรงวิธีต่อตรงทำไงเดี๋ยวถอดปลั๊กดึงให้ดูดูดไป <laughs> ฮ่าดูดไม่ดูดแกล้งเล่นเฉยเนี่ย ไอตัวเนี้ย ถ้าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยใช้ได้นะช่างชาติเคยเปลี่ยนลูกค้าตัวก็200กว่าบาทนะ ถ้าตัวนี้ใช้ได้ เวลาเครื่องร้อนเขาจะทำงานแต่ถ้ามันเสียดึงตัวนี้ออกมายืดก็ให้แล้วไปจี้ลงกาวเดี๋ยวดูพัดลมหมุนไหมใครดูนะ ใครดู ป้าบก็ให้หมุนไล่ไหมวิ เดินชาติบอกเราไงเนี่ยหมุนไล่พัดลมใครดูให้ดีไม่ใช่หลอกตาแล้วหมุนจริงด้วยเห็นไหม ก็แค่นี้เห็นไหมเสียบคืนเงียบกริบ นี่แหละเครื่องถึงพังไงชาติบอกเลยเห็นไหม เอาก็ดูจิชาติไม่ได้เล่นโกลที่ไหนไอ้ตัวนี้นะเวลาเซ็นเซอร์เขาเปิดนะเขาลงกาวลงกาวก็ลงดินไอ้นี่ลงดินรอแล้วรอไฟคือถ้าอุณหภูมิได้ปั๊บเขาเปิดวีด แต่ตอนนี้เราเสียไม่มีตังค์ก็ซื้อต้องชาติต่อตรงเลยจิ้มลงดินพวดก็ให้พัดลมหมุนปื๊ดเห็นไหม อ่ะ ก็หมุนไงนู่นเขาดูให้ดีพัดลมอ่ะนู่นน่ะดูพัดลมหมุนไหมหมุนเห็นไหมหมุน แล้วดึงออกปั๊บหยุดแล้วจิ้มอีกปื๊ดหมุนอ่ะก็แค่นี้ก็ต้องชาติบอกไม่มีอะไรยากสำหรับชาติเลย แล้วขี่ไปพัดลมไม่หมุนอ่ะก็พังเด เดี๋ยวเบิ้ลให้ดูก็ได้มาเอ้าสะใจช่างชาติไม่อยากลองนะ เดี๋ยวแก่แล้วเดี๋ยวก็หมอบไปจุดแรงเดี๋ยวคนเขาเห็นหน้าอายเขานะมาเอ้าลองฟังเสียง แค่นี้ก็พอแล้วโอ้เดี๋ยวเบิ้ลมากเดี๋ยวอายเขาเดี๋ยวไปตอนนี้ช่างชาติก็สรุปไปนะช่างชาติจะสรุปคลิปนะเดี๋ยวช่างชาติจะ <coughs> ที่เคยซ่อมเคยทำมานะช่างชาติจะ ถอดวาล์วน้ำออกนะ ไม่รู้ว่าใครถอดแล้วไม่ถอดช่างชาติเราขอถอดไว้ก่อนเลย <laughs> เพราะชอบถอดไง <laughs> ไม่รู้เป็นไรชอบถอดถอดไว้ก่อนแหละนะ ข้างในจะมีวาล์วน้ำนะช่างชาติจะถอดออกให้น้ำไหลวนตลอดเลยนะเพราะโซนิกเขาจะร้อนแรงนะคือร้อนแรงนะวัยรุ่นนะถ้าใครขี่โซนิกก็คือร้อนแรงนะ ตอนนี้พัดลมไม่ทำงานนะช่างชาติทำเสียงหลอกก่อนนะ พัดลมไม่ทำงานช่างชาติก็เช็คดูแล้วที่ให้ดูเมื่อกี้นะเนี่ย ตัวเนี้ย เขาจะอยู่ในนี่ เวลาเครื่องร้อน อุณหภูมิได้ที่เขาจะทำงาน แต่ทีนี้ช่างชาติสตาร์ทไว้อะน้ำไม่ดันแล้วหายแล้วที่ปาดฝาปาดเสื้อนะหายนะไม่มีดันนะ ไม่มีดิ้นอ่ะไม่มีดันอ่ะนะแล้วช่างชาติจี้ลงดินปุ๊บพัดลมหมุนจูดเลย ตัวนี้เสียก็เหมือนรถยนต์อ่ะนะรถเก๋งนะที่ช่างชาติไปดูนะ ถ้าเครื่องไม่ร้อนเขาไม่หมุน แต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยเปิดสวิตช์กุญแจหมุนปั๊บเขาต่อตรงไง เดี๋ยวช่างชาติตาให้ฟังเสียงว่าจะหลุดคลิปอ่ะนะวันนี้ทั้งวันเลยไม่ได้ดูคลิปอ่ะนะ เนี่ยนะช่างชาติเอาน้ำใส่ก่อนนะเนี่ยใส่เงี้ย เนี่ยเห็นไหมนิ่งกิ๊บ ถ้าน้ำดันเขาจะเดือดไง ช่างชาติบอกเฮ้ยไม่เดือดแล้วมันอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม นิ่ง ก็นี่ไงเดี๋ยวช่างชาติจะทำการต่อตรงอย่างเงี้ยพัดลมต้องหมุนนะเนี่ยพัดลมอยู่นี่ไงหมุนปึ๊ดให้ดูที นะเนี่ยหมุนแล้ว หมุนแล้วเครื่องก็จะเย็นแล้วถามว่าต่อตรงเป็นไรไหมก็เครื่องก็เย็นดีไง เจ้าของเขาก็เปลี่ยนที่หลังไอ้ตัวนี้นะเดี๋ยวช่างชาติถอด วาล์วออกเลยนะมาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติก็สรุปคลิปเนาะตั้งแต่เช้าแล้ว เนาะก็มีอะไรเดี๋ยวสรุปคลิปเร็วๆไวๆแล้วกันเนาะ ช่างชาติทำการทดสอบแล้วนะปาดเสื้อปาดฝานะแล้วเร่งดูนะ ถ้าน้ำไม่มีดันนะถ้าน้ำดันนี่ดันออกจนแบบไม่มีเหลืออะไรเลยแต่ น้ำบนนะ ตอนนี้ช่างชาติก็เอาวาล์วน้ำออกเลยนะบอกให้ต่อตรงเลยนะเนี่ยเอาวาล์วน้ำตรงนี้ออกนะให้เขาวนเลยนะ หลังจากวนเสร็จปุ๊บช่างชาติก็จะทำการต่อตรงสวิตช์นะ เนี่ยสวิตช์ตรงเนี้ยว่าไม้พัดทำไมไม่หมุนเห็นไหมเนี่ยลงดินหมุนก็ไอตัวนี้เสียเดี๋ยวชาติต่อตรงให้เลย วิธีต่อตรงเดี๋ยวช่างชาติจะทำให้ดูแต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วคลิปยาวสรุปเลยนะก็ไม่มีอะไร ฝากติดตามนะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดชาตินะ ให้ช่างชาติได้มีกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณครับพี่น้อง